ใจนะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ดูใส่จานเอาจานมาใส่
เฮ้ย ไทยเฮ็ดหน้าอย่างนั้นก็คือเฮ็ดดอกไม้มาปลูกเลย เมื่อวานในหลังบ้านนี่นะไทยกันนี่เด้อ
โอ้
รายงานแล้วนะคะ
ใช้จาน
นะครับ
ตอนนี้เป้า
ใส่ถ้วย
ลูกสาวมน
ให้ลุงไผ่นะคะ
เลย
ครับเต็มที่เลยครับ
ลงหลังบ้าน
โอ้โห
ซื้อ ไม่เห็นไปเมาบ้าน
หอม
ตัก
หอมไปถึงจำปาดงนะคะ
ดอกไม้
หอมไปถึงจำปาดง
หอ
เมื่อวานอยู่หลังบ้าน
เพราะเราอยู่จำปาดง
ขึ้นเลยป้าก็ขึ้นเยอะแบบนั้นนะเป็นโต
ดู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 
ไปหวาน รถหนู
แต่ว่ามันเสียถึงบ่
หมองว่างค่อย
มะละกอก็หนึ่งกระสอบนะคะ
หอม น้ำลายไหลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะไปไหนทำไมน้อยจัง
มันบ่ไอถ้าไอกินตำพุงกินปลาแดกมันจะไอเต็มเลย
ให้ช่าง ปั่น
คักเนาะ
มาค่ะแอดน้อยชมพูมากินข้าวที่ครัว
โอ้ทำไมกินน้อยจังเนาะ
เขาสามคน
กลางกันนะคะวันนี้
เราเยอะ
สุกจนเละนะคะ
ไปกระซิบว่ามึงไม่ความเลย
โอ้ยมีหอยด้วย
โอ้โห โรยด้วย
อะไรในปาก
คำที่สองก็ยังเหมือนเดิม
หอยนะคะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยน้ำลายไหลจริงๆเลยนอกจากคนทำก็น้ำลายเกินไหลเอื้อก
เหมาะกับเจ้าหญิงดาด้า
เอาเก็บไว้ดาด้า
หรือจะใส่จานดีไม่ได้ถ้าใส่จานไม่ได้ก็เปลี่ยนแถวนะ
หญิงดาด้า เออ
ค่ะค่ะค่ะ
ได้ยินบ่หูน่ะ
ไม่ได้
สวัสดีครับแม่ทีคุณพร
ค่ะ
ฮะ
นภาใบปกครองนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
มันตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับเจ้า
ขอบคุณค่ะคุณลุง
อันนี้ตรงนี้มีทั้งดาด้าทั้งลอล่านะ
ละลายในปาก
นุ่ม
ลุง
ละลายในปาก
ค่ะ
อันนี้ดาด้านะ
แล้ว
อันนั้นลอล่านี่ซาร่าไอ้นี่นะ
โอ้
คิดดู
มีแต่ละลาทั้งนั้น
มาอีกแล้วตำหอยมาอีกแล้ว
ป้าไทยบ้านเอาไปไว้ไหนกับพระอมแก่
ไอแล้ว
อันนี้ก้อยหอยอันนี้ตำหอย
กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะหวดที่สองเนาะ แรกก็สุกไปแล้วนะคะเหลือหวดที่สองนะคะสวัสดีครับ
ดีนะกินหอยเยอะ
ไม่โครงการเขาเลี้ยงหอยไง
คุณพรนภา
ดีนะกินหอยมันหอยเยอะ
ฮะ
ในบ่อก็ยังมีอีก
มันต่างจากหอยใหญ่
มันถ่ายเก็บได้รถเลยออกบนละเท่า
โอ้เป็นยัง หอยใหญ่ก็หอยปังไงป้า
หอยปังหอยเชอรี่แล้วมีตั้งหลายหอยเนาะ
หอยปังก็อร่อยมากหอยใหญ่นะหอยปังสีดำๆน่ะ
หอยนางรม
มอบให้เด็กหญิงดาด้านะ
ไม่มันอยู่ตามหนองมันจะคล้ายหอยอันนี้แหละแต่
หอยกิกกี้
อันนี้มอบให้ดาด้านะเห็นไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วบอก
อู้แซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณห้าท่านนะคะสวัสดีครับคุณพรนภา
ตำหุ่งแซ่บ ตำบักหุ่ง
แกจะกินอยุแต่ว่ามันหังมันประแดกนะก็จะถอยหน่อย
เดี๋ยวป้าสิหายได้บ่ได้นอนได้
ว่าเธอก่อนเนี่ย
นาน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 มา
ไม่ยังละบาทเนี่ยอ้าว
คนละลาย
ออกมาลูก
เอา
ก็
ออกมาออกมา
แซลมอนขึ้นนั่งแม่
แต้มนะคะ
ออกมาออกมา
เอาขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง
มาทางนี้ลูก
ละลายก็แต้มแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวแม่ให้กินมาสิ
ขึ้นมานั่ง
เร็วเร็วมานี่เร็วเร็วเร็วมาทางนี้ทางนี้
จับหมักแอลวิคิว
ไหน มันมี
อย่าทะเลาะกันนะลูก รักกันไว้ เอามาแม่เจ้าเพิ่งหิวบ่เสือมาดิเสือ
มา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 ทางนี้ทางนี้
กินเขามีแห้งล่ำนะ
อย่าไปดื้ออย่าไปกวนมาเร็ว
สอบล่ำ
นะ
พรุ่งนี้ไม่มีแรงเทปูนเนี่ยพรุ่งนี้น่ะ
โดนเงาเจ้า
มาสั่งปูน20 คิวเนี่ยพรุ่งนี้น่ะ
เอา
มันดำค่ะ
กินอิ่มแล้วอย่าดื้ออย่าซนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเทเทียบ
เสือมากินข้าวเดี๋ยวไม่มีแรงเทปูนเนี่ยพรุ่งนี้น่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสือลา บอกล่วงหน้าอย่างนี้ใครจะอยู่กับลุงอะลุงฮะ
ห้ามป่วยห้ามลา
บอกล่วงหน้าอย่างนี้ใครจะอยู่ด้วยล่ะเนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ากลับบ้าน
ขอบคุณห้าท่านค่ะ
น้ำมึงจะตำพุงแม่
ห้ามป่วยห้ามล่าห้ามขาดห้าม
เอาหอมมาให้แล้วบ่ได้เอาใส่เลยเนาะ
ใส่แล้วดิ
มาชอบนะนี่
เพิ่นเด็ดมาหลายไหม
กินเอากินเอาไข่ต้มกรอบนอกนุ่มในเนี่ยเอาจริงเนี่ยต้มอย่างนี้ดีเลยนี่
นี้ก็บอกว่าจับเวลาไปทีมจะสวย
มันนุ่มข้างในอ่ะไข่แดงไม่สุกเยอะอะพอดีเหรอพี่เนื้อดิบทำไมเห็นพี่ไม่เห็นพี่กินเลยไข่ดิบกินเฉยเลย
มันสุกแล้ว
สุกที่ไหนน่ะยังเละๆอยู่นั่นน่ะ
อ้าวว่าใครพอดีเนาะ
ยอดกระถิ่น
น่ะกินเอากินเอาเดี๋ยวไข่ดิบกินแต่เนื้อดิบไม่กินเอามาเด้อพออิ่มแล้วเด้อมา
คือรู้ว่า
ไม่จะสายแปดมา
ได้5 นาที ไปไปก่อนนะครับ
ป๊าดถังจนบุ่มเบิด
หนักเยอะ
คนอื่นนั่งโมอยู่คนอื่นนั่ง
มันบุ่มอยู่แล้ว
มาทางนี้บ้างแล้วมาเข้ามาไปเหลือใครยังกินยังผู้ใหญ่มา
มามามา
ไอ้เอาไม่ให้เนี่ยไปเขาออกไปแม่เนี่ยเขาจะไปมานั่งเขา
ก็บ้างเหมือนใช้เราไปด้วยไก่คุณเนาะเท่ากระดาษนี่ใครนั่งนอกคนนั้นเนาะบ้างจงจงใครเขานั่งลง
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
จ้องบันทันเขาก็สีกเลยประเดี๋ยว
ไลฟ์สดอีกต่างหากเนาะคนดูค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพันบางน้องพันกว่าแล้วพันกว่าเนาะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
โอ้เบิ่งข่อยนั่งกินเขาเป็นพัน
เตรียมไปอาบน้ำมา เออยังไม่ได้เอาเสื้อมาคืนป้าท้ายบ้านเลยเดี๋ยว FC ต้องไปอยู่ตรงนู้นก่อนทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ
มาดู
เดี๋ยวนะ
เทเร็วๆได้สีนี่ยอดหลายพันให้คนอื่นแน่
โอ้
ขอบคุณสามท่านนะคะหายไปไหนหมดแล้วนะ FC
เหลืออยู่สองคนทีนี้หมดเลยทีนี้ เหลือผู้บ่าวซ้ำน้อยอยู่สองคนกินข้าวสวไม่กล้าเข้า
เจ็ดกระด้าง
โอ้เห็นความแตกต่างแล้วนี่สงสัย ผู้บ่าวซ้ำน้อยออกไปสองคนเหลืออีกสองคนยังไม่ออก มามาสวเข้ามาทีนี้แล้วผู้บ่าวซ้ำน้อย
สว สว
เข้าไปสว
จะไม่มีอะไร นั่งมานั่งทานนี่กัน
อ๋อได้ค่ะได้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  แล้วเราแจม
นู่นป้าน้องสว
ไม่เป็นพี่ไม่เป็น
ไม่ในร้านนี่เห็นหมดแล้ว
อ้าว มามาสวทั้งหลายแหล่ทั้งหญิงทั้งชายเข้ามา
เอาป้าป้า นั่นสวป้าป้าลงลงแหละ
เอาคุณอนุวัฒน์ข้าวเดี๋ยวเรากินกัน
กินไข่ก่อน ไข่กำลังดี
กินไข่แรงดีครับ
แรงดี
กินหอยก็แรงดี กินไข่ก็แรงดี กินผักลวกก็แรงดี เอาดาด้า เก็บไว้กินอยู่นะแตงไทย
โอ้ยกินเลยค่ะคุณลุง
ผมกินสองคำกินละลายในปาก โอ้ ใครปล่อยไว้จนสุกขนาดนี้ฮะ ฮะ
เป็นกล้วยทุเรียนไหมแม่นะ
งอมเลยเนี่ยกล้วยก็งอมแล้วเอา ละลายในปากเอา
อิ่มแล้ว
แต่อร่อยแต่หวานอยู่มันยังไม่เสียแต่มันนุ่ม เอาไข่ให้ใคร เอาข้างมากินข้าวเลยบอก อ๋อเขาไป
เมียเอาไปหายคนซักกระปุกเลย ไปข้าวแซลมอนมาเลยมาได้อันนี้โอ้ยข้าวคุยเดี๋ยวไปมันกินแต่ได้ปลากระซ้อมล่ำเหรอวะ
ขอบคุณหกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะแอดมินน้อยขอตัวต้อนรับสู่ ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ
อะไรไม่รู้มีแต่หอยกับหอย
เป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
ตำมะม่วงก็ยังมีหอยอีก
ผิดพลาดอะไรหรือเปล่ายี่ค่ะคุณน้อย
สีบ่มีหอยอีก
กินหมดแล้ว
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ
โอ้เตแค่ตะรุก
อร่อยมากเลย
เหลือสุกเหลือสุกรีบไปเลยบอก โอ้สุกเย็นเข้า จ้า
กินน้ำตาให้กินน้ำตา มาสิน้ำตากินก็กินเนาะว่าไม่กิน
พ่อ เอาระเบิด ของพ่อนะ ให้โหลดคลิปอยู่เด้อ
ขอบคุณ11ท่านนะ
อร่อยไหมน้ำตาว่าน้ำตาอร่อย
มากินข้าวด้วยกัน ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะข้าว
มาแม่ทินค่ะ
มาแม่พิมพ์เด็
กินก่อนข้าวยังนึ่งอยู่
โอ้บอก
ข้าวสวยล่ะ
ยังว่าไม่ได้บด
โอ้ยข้าวสวยยังเหลือตั้งเยอะเลย
กินก่อนโลด
ตั้งไกลแท้ไม่ถึง
ตั้งใกล้ก็คนเดินไปเดินมาเนาะก็มาอยู่ที่แล้ว
เอาลูกลุงวันนี้บอก
อ้าวเหรอผมก็จะมากิน
เออ ละลายในปาก
อันนี้ข้าวใคร
มันอิ่มมันสุกเลย
ข้าวที่ไหนมีข้าวที่ไหน
มันเปื่อยละอันเขาเอิ้นมาแป้งวันร้อน
ทำไมผักลวกเยอะจัง ใส่ชูรสหรือเปล่าเนี่ย
ต้องใส่กะทิ
แต่มันจะไม่
ใส่ชูรสไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่กะทิจะอร่อย
ใส่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใส่กินเลย ใส่เกลือ ขอบคุณค่ะคุณวุฒิดงรักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ